ตายไหม ตายไหมเนี่ย แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามเหลือสองวิไอ้เหี้ยเหลือสองวิ
จุนปิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนปิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
เมื่อกี้ใครอยากดู แปดสามสิบ ใช่ปะเดี๋ยวผมจะเอาไปลง แปดสามสิบ ให้ดูทีนึง เผื่อใครยังไม่ผ่านนะครับ พลังงานมันก็พอมีเหลืออยู่ก็น่าจะพอลงให้ดูได้ ทีมที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับ แปดสามสิบ นะ อันดับแรกเก็บเลเวลตัวละครในทีมของทุกคนให้เยอะไว้ก่อน ทีมมาตรฐานเนี่ยด้านหน้าก็ต้องเป็นดาร์กช็อคนะครับ ตรงกลางแน่นอนเอสเปรสโซ่กับชาเอม ด้านหลังต้องมีสมุนไพรกับทับทิม ถามว่าแล้วถ้าไม่มีตัวพวกนี้เนี่ย ผ่านได้ไหม คือจริงๆต้องบอกว่าผ่านได้ครับ ผ่านได้ แต่ว่าเลเวลต้องเยอะพอสมควร ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆไม่มีดาร์กช็อคแถวหน้าจะใช้ตัวอะไร ผมก็จะแนะนำว่าก็ไม่ต้องใส่มันแถวหน้า ให้เอสเปรสโซ่ยืนหน้าไปเลย แล้วก็เพิ่ม damage แถวหลังมาตัวหนึ่งอาจจะเป็นแวมไพร์หรือว่าข้าวไรอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีดาร์กช็อคก็ใส่ดาร์กช็อคก็ได้ เพราะดาร์กช็อคมันก็ตายยากหน่อย แล้วถ้าดาร์กช็อคเลเวลเยอะๆเนี่ย เกิดฟุกฟุกโดน skill แทงหอกทีเดียวมันไม่ตายนะครับ ดาร์กช็อคมันทนแทงหอกได้ทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนแถวหลังตัว heal นะครับ แน่นอนสมุนไพรต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทับทิม กรณีทับทิมเนี่ยเอามาเพิ่มพลังโจมตีด้วยแล้วก็ heal ด้วย เพราะว่าด่านนี้เราจะต้องตีบอสให้ไวนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ เอสเปรสโซ่กับชาเอมสี่สิบนะครับ เลเวลสี่สิบไว้ก่อน ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยสามสิบห้ากำลังดีนะครับ ประมาณ สามสิบห้ากำลังดี ทีนี้มาดูที่สมบัตินะครับ สมบัติเนี่ยผมแนะนำว่า fix สองอัน fix สองอันที่ต้องใช้เลยคือ อันแรกก็ตำรานะครับ แน่นอนตำราต้อง fix ห้ามถอดนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นนาฬิกา นาฬิกานี่ก็ต้อง fix ห้ามถอดเป็นเรื่องของ cooldown นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเขาขวาของวิญญาณเฝ้าประตู อันนี้ไม่ fix อันนี้เป็นอันที่ผมแนะนำว่าไม่ fix ไม่ fix ในที่นี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนมันได้ ในกรณีที่คุณยืนไหว คุณต้องดูทีมคุณนะว่ายืนไหวหรือยัง ในกรณีที่คุณยืนไหวแล้ว แล้วก็ระหว่าง wave เนี่ยไม่ตาย สามารถยืนได้จนหมดเวลา แต่เอาบอสไม่ลงนะครับ สามารถเปลี่ยนเขาเป็นอย่างอื่นได้ อันที่เขาแนะนำก็จะมีเคียวนะครับ สามารถเปลี่ยนบอส เอ้ย สามารถเปลี่ยนเขาเป็นเคียวได้ แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็จะมีหนังสติ๊กนะครับ เคียวกับหนังสติ๊ก สองอันนี้เป็นอันที่สามารถทดแทนเขาได้ แต่ว่า ถ้าถ้าเปลี่ยนแล้วตายก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเขามันพลังป้องกันเยอะมาก มันช่วยเราได้ดีมาก ถ้าเปลี่ยนแล้วตายไม่แนะนำให้เปลี่ยน ก็ประมาณนี้นะเรื่องของ comp ทีมเดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูไอ้นี่ของผมมาละกันอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปรายละเอียดคุกกี้นะครับท็อปปิ้งสำหรับ Dark Choc ก็จะเป็นอันนี้นะลดความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับท็อปปิ้งของชาเอมนะครับก็จะเป็นป้องกันทั้งหมดเลย อันนี้ปกติเขาก็ไม่ใส่ป้องกันกันหรอกเดี๋ยวนี้เขาใส่ลด cooldown กัน แล้วก็ท็อปปิ้งของเอสเปรสโซ่ใช้โจมตี สาม เม็ดแล้วก็ critical สอง เม็ดนะครับท็อปปิ้งของสมุนไพรใส่โจมตี ห้า เม็ดนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งของทับทิมก็โจมตี ห้า เม็ดเช่นกันแล้วผมจะไปเปิด auto ให้ดูนะครับอ้าวผมลืมผมใส่เขาควายไป คือปกติถ้าผมใส่เขาควายไปผมจะตีบอสไม่ตายเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไร ให้ดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันว่าโอเค ถ้าสมบัติที่ใส่มา สาม ชิ้น ชิ้นที่ หนึ่ง สมบัติยันพิชิตศึกอันนี้ fix ชิ้นที่ สอง นาฬิกานี่ fix สองชิ้นนี้ห้ามเปลี่ยนยังไงก็ต้องเป็น สอง อันนี้ ส่วนชิ้นที่สามเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จริงๆผมลืมเปลี่ยนเขาควายออกแต่ไม่เป็นไรรอบนี้ให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันว่าการยืนไหวแต่บอสไม่ตายเป็นยังไงนะครับ เลเวลเยอะๆสบาย ตอนนี้ผม auto แปดสามสิบได้แล้ว ใช่ครับ สำคัญที่สุดเลยครับคือเลเวล คือคุณต้องทำเลเวลตัวละครให้ได้เยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมันจะดีเองนะครับ มันจะดีเอง แต่ถ้าเลเวลน้อยก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเลเวลเยอะก็จะไม่เหนื่อยนะครับ เนี่ยดูขนาดตัวละครผมแบบว่าเลเวลสี่สิบสองตัว เลเวลสามดักชอเลเวลสามเจ็ดนะดูเด่นเลือดยังแบบว่า ปิ่ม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 จะตายเอาไม่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ แถมตีบอสไม่ตายด้วยเนี่ยเลือดบอสเหลือสามแสนตีไม่ตายนะเนี่ย ตายไหม ตายไหมเนี่ย แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามเหลือสองวิไอ้เหี้ยเหลือสองวิเฮ้ยศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามนาทีเพื่อนๆ อันนี้คือให้ดูตัวอย่างว่าขนาดเลเวลตัวละครผมประมาณนี้นะครับ ก็ยังแบบว่าใช้ซะจนหยุดหยดสุดท้ายเลยอ่ะ วินาทีสุดท้ายเลยอ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมันสามารถ ในกรณีที่คิดว่าแบบเออ damage เราคงเอาเราไม่ลงละมั้งคงแบบว่า เราคงไม่ตายมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่าสามารถถอดเขาได้ไหมถอดได้นะครับ แต่ถามว่าถอดไปแล้วมันก็ต้องลุ้นอีกทีนึงอะว่าเราจะโดน damage ตายหรือเปล่า เมื่อกี้ผมใช้เวลาสามนาทีเป๊ะเลยใช่ป่ะอ่ะผมจะจะลองเปลี่ยนนะครับ เขาเป็น อะไรดีอะหนังกระติกก็กันจริงๆผมชอบหนังกระติกนะสำหรับด่านนี้นะครับ ถ้าเป็นหนังกระติกผมลอง auto ให้ดู แปด สามสิบ ตอนแรกผมใส่เขาตีบอสไม่ตาย เปลี่ยนเขาเป็นเคียวเหลือ ยี่สิบเอ็ด วิ ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะนะครับ การเปลี่ยน การเปลี่ยนชิ้นหลังสุดช่วยได้เยอะ อ่ะ ดูอย่างผมตอนนี้ก็แล้วกัน พอเปลี่ยนเขาออกไปเนี่ย ข้อเสียของเราก็คือตัวละครเราจะบางลงแล้วเห็นปะผมโดนบอสโจมตีอ่ะ เลือดแม่งแบบว่า ปิ่มปิ่มมากๆเลยอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือ damage ที่มันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆรอดูเวลาตอนท้ายกันแล้วกัน ว่าจบตอนสุดท้ายเนี่ย ผมจะจบบอสในเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับ โอ้ยโหยเฮียหอกแม่งแทงลง Dark Shock เมื่อกี้เกือบตาย เหลือสี่แสนครับ เลือดเหลือสี่แสน สามแสนแปดในเวลาสี่สิบวิ โอ้ยหอกลง Dark Shock อีกแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าตัวหน้าเป็น Dark Shock ก็จะก็จะดีนิดนึง เพราะว่า Dark Shock โดนหอก ตอนสำหรับผมเลเวลสามสิบเจ็ดนะ Dark Shock ใส่ลด damage ทั้งตัวนะครับ โดนหอกดอกเดียวไม่ตาย โอเค เหลือ ยี่สิบเอ็ด วิ เหลือ ยี่สิบเอ็ด วิ เห็นไหมเห็น เห็นความแตกต่างใช่ไหมว่า <coughs> แค่ แค่เราเปลี่ยนเขาออกอะครับ แล้วก็ใส่ item ที่มันเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เรารีด damage ได้ดีขึ้น แต่ถ้าจะเปลี่ยนเขา ถ้าจะเปลี่ยนเขาออก คุณต้องยืนได้นะ คุณต้องยืนได้แล้วไม่ตายนะ คำว่ายืนได้แล้วไม่ตายทำยังไง ก็เก็บเลเวลครับ สุดท้ายแม่งวนกลับไปที่เรื่องของเลเวลอยู่ดีนะครับ ว่าประมาณนี้อ่ะเล่นให้ดูขำๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้ช่วงที่ผ่าน แปด สามสิบ เมื่อกี้ผมจะเอาไปตัดรวมในไฮไลท์การผ่านด่าน แปด สามสิบ ด้วยนะ ที่กำลังจะตัดเร็วๆนี้